ทุกคนเดี๋ยวพี่วี จะถอนเงินในหน้า TikTok ที่พี่วีทำมา ไม่กี่วันเองนะพี่วีได้ไม่เยอะนะแต่พี่วีจะลองถอนดูว่าถอนยังไงนะฮะนี่พี่วีเข้า TikTok แล้วนะทุกคนแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะแล้วก็ไปที่ตะกร้าของพี่วีแล้วก็ TikTok Shop นะ นี่วันนี้ก็มีรายได้เข้ามาแล้วทุกคนนะร้อยกว่าบาทนะของวันนี้แต่ว่าพี่วีจะถอนที่พี่วีทำมาได้กี่บาทนะทุกคนนี่นะถ้าดาเยอะ Tak ada duit sot mi. นี่ทุกคนนี่ที่พี่จะถอนนะทุกคนดูนะ น่าเดี๋ยวพี่จะถอนนะทุกคน ว่าจะได้หรือไม่ได้นะเพราะว่าเป็นถอนเงินใน TikTok เป็นครั้งแรกของพี่วีนะในหน้า TikTok ที่ทำมาเออเดิม นี่ พี่วีจะถอนเงินด้วยตนเองนะฮะ ปึ๊บ นี่แล้วก็เขาให้ใส่เลขบัญชีนะเดี๋ยวพี่วีใส่บัญชีแป๊บหนึ่ง ผ่านธนาคารของพี่วีจะโอนผ่านธนาคาร นี่ เดี๋ยวพี่วีกรอกบัญบัญชีแป๊บหนึ่ง มาได้ธนาคารของพี่วีเป็นธนาคารกรุงไทยนะฮะปึ้ง แล้วก็หมายเลขบัญชีแป๊บหนึ่งนะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นเนี่ยถอนเงินใน TikTok ครั้งแรกของพี่วี ดูว่าได้เท่าไหร่นะ เลขบัญชีตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง ตึง ปึง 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 แล้วก็ อีเมลอีเมลก็ก็ใส่อีเมล อีเมล อีเมลถ้าไม่ใส่อีเมลได้ปะ ลองลองพี่ไม่ใส่อีเมลนะ ส่งไปอ๋อต้องใส่อีเมลทุกคน อ้าว รหัสพี่วีเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนนะพี่วีดูรหัสแป๊บนึงคือทุกคนตอนนี้พี่วีใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่วีจะถอนนะว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะมันไม่มากนะทุกคนแต่ว่าเป็น เฮ้ยกูเป็นหวัดด้วยเนี่ยเป็นค่าในหน้า TikTok ที่พี่วีทำมาเดี๋ยวพี่จะถอนนะทุกคนสามห้าหก จุดเก้าเจ็ดแล้วเรามาดูว่าเงินจะเข้าบัญชีเลยไหมนี่พี่วีจะถอนแล้วนะทุกคน ทาดา ยืนยันถอนเงิน ปิ้ง มันจะหัก หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าเงินจะเข้าหรือยังในบัญชีพี่วีนะฮะ นี่พี่วีถอนหมดแล้ว เหลือศูนย์ศูนย์ศูนย์มาดูว่าเข้าหรือยังในบัญชี นี่ทุกคนเงินเข้าแล้ว เธอเงินเข้า สามร้อยห้าสิบห้าจุดนี่ถาดานเงินเข้าแล้วทุกคน อะไรวะไปกดอะไรวะ นี่เงินเข้าแล้วนะทุกคน สามจุดห้าสิบห้า ปังมาก ใครที่กำลังทำในหน้า TikTok อยู่ พี่วีขอให้สู้ๆนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่วีก็จะลุยต่อนะครับทุกคน